สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูแมวเหมียว อันนี้ผมนิดนะครับ ช่องพอดีมับมิวสิกนะครับ ผมมาบ้านครูแมวเหมียวเลยนะครับมาตอนนี้ก็นั่งเล่นอยู่กับอันพี่มุกวรพงศ์นะครับเนาะ
อืม
<laughs> ครับ
ไกลบ่มาจากนี้มาบาบ้านมานะ
ก็บบ่ไก่ครับถือว่าบ่ไก่แต่ที่จริงถ้าเบิ่งในอ่าอยู่ในแผนที่แล้วก็ประมาณฮอดอยู่ครับเก้าโลนิดๆยังบ่ฮอดสิบครับ
อ่าก็เลยนิดเนาะ อ่าไปทำงานคือเอาเอารถไปไปรับงานนอกพอปอหรือจังได
แม่นครับก็คือผมมากับมารถซาเล้งเนาะครับ ผมก็
อืม
เดี๋ยวผมก็จะไปรับซื้ออันพัดลมเก่านะครับ มาซ่อมขายนะครับ อยู่ร้านของเก่านะครับ
อ่า
ผมก็ได้เป็น
อ๋อไปของเก่ามา
ครับ
อะไรเด้ออะไรเด้อ
อะไรอะไรก็ ก็ซื้อในห้างแหละครับ
อืม
เอาในห้างแหละคือทุกอะไรทุกอย่างเอาใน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 ร้านของเก่านะครับ
อ๋อ
อาชีพซ่อมด้วยครับ คุณครูแมวเมียวผม
อืม
เป็นช่างซ่อมครับช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
ซ่อมหยังแหน่ซ่อมมือไฟฟ้า
เอ่อซ่อมเอ่อ ซ่อมทุกอย่างครับก็คือเริ่มตั้งแต่เนาะเอาตัวที่เริ่มจากตัวถนัดก่อนคือเครื่องซักผ้าก็คืองานประจำนะเครื่องซักผ้าพัดลมนะครับ
อืม อืม
เอ่อแล้วก็ตู้เย็นนะครับ
อ่า
เดินไฟบ้านแล้วก็เอิ่ม ติดตั้งจานดาวเทียม
อืม
กล่องดิจิตอลทีวี แอร์ก็ได้ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีอย่างอีกเนาะ ซ่อมโทรทัศน์ก็ได้ครับ ถ้าเป็นเอ่อโทรทัศน์นี่ผมจะถนัดรุ่นอ่ารุ่นรุ่นรุ่นธรรมดานะครับ
ว่ามันจะว่า
ถ้าจอแบนเนี่ยจะบ่บ่บ่ค่อยเก่งครับ
คือ อ๋อ จอแบนก็เปลี่ยนเปลี่ยนบอร์ดเป็นหยังไปเลยเนาะ
แม่นครับ ถ้าเปลี่ยนบอร์ดเลยได้
แบบรุ่นนี้ใหญ่ขึ้นนี่บ่ใหญ่ขึ้นนี่บอร์ดนี่
แม่นอย่างแบบนี้ได้ครับ เพราะว่าตอนสมัยนั้นผมเรียนรุ่นนี้เนาะครับเนาะผมเลย
เออ
ผมมาเรียนระบบดิจิตอลนะ
เออถามยายว่าอันนี้มันเสียอยู่เนี่ยไปหาเพิ่นอยากซ่อม
เอ่อได้ครับก็อยากซ่อมรุ่นรุ่นเนี้ยได้
เออรุ่นนี้ได้เนาะ
ครับผม
อ๋อ
จริงๆก็ก็เกือบทุกอย่างครับไฟฟ้านี่ครับเกือบทุกอย่างเลย
อ่า อ่าอ่า
ครับผม
โอเคไอ้งานงานมันเข้ามาจากไหนล่ะงานเขามาเวลาเขามานี่
เกือบทุกอย่าง งานก็ส่วนมากก็คือเขาบอกปากต่อปากเนาะครับ ก็คือเอ่อ
เบอร์โทรเนาะ
เขาก็สิหรือบางบางคนก็รู้จักทาง ยูทูป เนาะครับ
อืมอืมอืม
ผมก็บอกว่าถ้าผู้ใดอยู่ในจังหวัดสวัสดิ์สกลนครเนี่ย
อืม
มีเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้ามีปัญหาก็สามารถเอื้อนได้นะครับ ผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ
อืม
เขาก็โทรมาผมก็ไปนะครับ ในสกลนครผมไปหมดครับ
อ๋อไกลปะระยะทางนี่
ผมเคยไปไกลสุดก็คือคำตากล้าครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนั้นมันหลายนะครับ
ครับตะกะ
เพราะว่าเครื่องซักผ้ามันเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ๋อมันหลายเป็นเซตเป็นเซตก็เนาะ
มันหลายเครื่องแล้ววันนี้มันคุ้ม ครับ มันคุ้มมันหลายก็คือไปก็คือไปล้างเครื่องซักผ้าแล้วก็ซ่อมพร้อมครับ
อืมแล้วข้อดีของเฮาจังไดว่าเป็นข้อดีแบบใดจึงว่าสมควรคนที่ต้องเรียกใช้บริการเฮามีข้อดีตรงไหน
ข้อดีของผมก็คือ ไวครับ แล้วก็ซ่อมซ่อมแล้วก็ คือซ่อมแล้วบ่มีปัญหาครับบ่มีภายหลังภายหลังแล้วก็เอ่อ
อืม
คือเขาเรียกบริการหลังการซ่อมเนาะคือถ้าซ่อมมีปัญหาสามารถผมก็สามารถไปแก้ให้ครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ทันทีแล้วก็ซ่อมแล้วก็ไวครับใช้เวลาทุกทุกอย่างใช้เวลามื้อเดียวครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่อย่างช้าสุดก็บ่เกินสองมื้อครับ
อ๋อ รับประกันในการซ่อมมาบ่
รับประกันพร้อมครับ
อ๋อประกันให้เนาะเวลาเสียเขาก็มามาติดตามผลงานเนาะ
แม่นครับบ่ทิ่มลูกค้าครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า ฝากเบอร์โทรแน่ว่าติดต่อได้จังไดกันนะโทร
เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าห้าสองหนึ่งสองสามแปดเก้าหนึ่งครับ
อ๋ออ่าโอเคเนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวจะก็ให้ครูแมวเขาประกาศ อ่าให้ พวกเครือข่ายพวกพี่น้องพวกญาติพี่น้องพวกพรรคพวกเพิ่นหลายอยู่เนาะเพิ่นติดต่อ
ครับ ครับผม
มีงานมากันแล้วจังว่ากันเนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ